อ่าจริงๆชอบงานต่างประเทศมากหนึ่งสิ่งที่ไม่ได้อยากไป Big Mountain เพราะว่า รถมันติดมาก
ทำไมก็คนมันเยอะ
โอเค
คราวที่แล้วแสนกว่าทำไมอ่ะ
ใช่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 
เออ ก็รถติดไง
คนมันเยอะมันฮิต
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาพากย์บอลไม่ทัน
อ๋อ
อ่าเดี๋ยวกลับมาพากย์บอลไม่ทัน
Music Festival นะครับจะไปงานอะไรเพราะอะไรหรือจะเป็นคอนเสิร์ตของศิลปินคนไหนก็ได้
ใช่ครับ
โอเค ลูกยอดเชิญครับ
ถ้าเป็นตอนนี้คงตอบว่าไปคอนเสิร์ต Tilly Birds ค่ะ จริงๆ Tilly Birds เป็นวงโปรดของยอด ซึ่งตอนนี้ยอดยังไม่รู้หรอกว่าว่าว่าคุณชอบวงอะไรอะไรเงี้ย แต่เราเลือกว่าเออ ถ้าเราชอบเราก็อยากให้คุณอะชอบในสิ่งที่เราชอบด้วย มันน่าจะศึกษากันแล้วก็จะน่าจะไปด้วยกันได้ แต่ถ้า คุยกันแล้วเอ้ยเฮ้ยเราไม่ชอบก็ไม่เป็นไรก็ไม่ต้องไปไปวันอื่นคอนอื่นอะไรอย่างงี้ก็ได้ แต่ว่าถ้าเลือกได้อยากไป Tilly Birds ค่ะ
โอเค เมจิล่ะครับคุณอยากไปคอนเสิร์ตหรือ music festival อะไรครับ
ถ้าคอนเสิร์ตตอนนี้คืออยากไป Three Man Down ค่ะ ค่ะ ใช่ แต่ว่าถ้า festival คืออยากลองไป Wonderfruit ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันดูแบบสีสันมันดูสนุกมันไม่ใช่มันดูไม่ใช่แค่เพลง แต่มันดูแบบมี activity อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เป็นคอนเสิร์ตเธอก็เป็น Three Man Down
ครับ
ใกล้เคียงกันเหมือนกันนะ Three Man Down กับ
กับ Tilly
อ่า
เบิร์ดเอ
Birds อืม
แต่แถม
อ
Wonderfruit มาให้ด้วย Music Festival มีสักอันไหมลูกยอดขอ
อ่าแต่แถม Wonderfruit
Music Festival หน่อยอันนี้เขาอยากไป
นี่
Wonderfruit
มึงไป Big Mountain เลย
อยากไป Big Mountain จริงนะแม่ เพราะว่าเป็นเป็นคอนเสิร์ตเอ๊ะเป็น festival ที่อยากไป แต่ยังไม่เคยมีโอกาสได้ไปแบบด้วยเวลาด้วยแบบงานด้วยที่บ้านด้วยเพื่อนอะไรเงี้ยก็ยังไม่ได้ไปก็เลย ถ้าจะไปกับแฟนก็คงจะดีอะไรอย่างเงี้ย
โอเคเอาละหนุ่มโสดครับ จะเห็นว่าในแง่ของคอนเสิร์ตพวกเธอสองคนใกล้กันแต่
ครับ
Music Festival นี้ก็ถือว่าคนละทางกันเลย
ครับ
อ่ะเพราะฉะนั้นดับไฟหนึ่งคนและพายหนึ่งคนมาเจอเราเชิญครับ
ไป อ่าไป Big Mountain ใช่ไหม อืม ครับนี่ครับ Wonderfruit อ่า ไปกับเพื่อนไหมหรือว่าอยากไปกันเองเลยหรืออยากไปกับเพื่อน
อะไรนะคะ Wonderful น่ะเหรอ
อยากไปกันเองหรืออยากไปกับเพื่อน
จริงๆอ่ะเราเราว่าได้หมดเราจะไปกับเพื่อนหรือไปกับแฟนก็ได้อะไรเงี้ยเราเราไม่ได้ซีเรียสใช่
โอเคครับ ขออนุญาตนะครับ ชอบที่มัน
แสดงความยินดีด้วยฮะ คุณได้เดทกับออเดรย์แฮปเบิร์นนะฮะ
ค่ะ
โอเค
คุณอยากไปงาน Wonderfruit ไหมคะ
อ่าจริงๆชอบงานต่างประเทศมากหนึ่งสิ่งที่ไม่ได้อยากไป Big Mountain เพราะว่า รถมันติดมาก
ทำไมก็คนมันเยอะ
โอเคก็สุด
คราวที่แล้วแสนกว่าทำไมอ่ะ
ใช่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 
เออ ก็รถติดไง
คนมันเยอะ มันฮิต
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาพากย์บอลไม่ทัน
อ๋อ
อ่าเดี๋ยวกลับมาพากย์บอลไม่ทันนะสิ
เออนึกว่ามีปัญหาอะไรก็มันฮิต
อืม
มันได้รับความนิยม
ใช่ใช่ใช่คนมันเยอะมากผมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเราไปที่แบบเอ้ยกันคนน้อยๆหน่อยก็ได้อะไรอย่างงี้
คนมันเยอะ เอาจับมือกันครับ คุณออเดรย์ครับเออ
เดี๋ยวก่อนนะออเดรนี่จาก
ออเดรย์แฮปเบิร์น
จากเรื่อง
Breakfast at Tiffany
อ้าว
นี่ยุค ห้าสิบ เลย
โอเคครับ
คือไอ super iconic เลย คุณไป search ออเดรย์แฮปเบิร์น look นี้เลย
โอเคครับพาไปดูได้ไหมอ่ะ
นี่
อ๋อโอเคครับ
อ้าว โอเค เพราะนั้นไปเดทกัน
มีความรักและฉันมีความสุขแมทช์ดีแบบนี้ไม่คบกันดีกว่า